เจริญธรรม เจริญพร ท่านผู้ชมทุกๆท่าน บัดนี้ถึงเวลาของรายการธรรมะ จากวัดเจดีย์ ท่านทั้งหลาย ความดีเป็นสิ่งที่เราสามารถทำได้ ด้วยตัวของเรา เพราะธรรมชาติ ได้มอบสิ่งที่ดีให้กับตัวเราทุกคนมา มีร่างกายที่สมบูรณ์ มีวาจาที่ฝึกหัดดัดนิสัย แล้วดีมีคุณประโยชน์ได้ และที่สำคัญเราทุกคนมีหัวใจ ที่ดีงาม และพร้อมที่จะรับการพัฒนาเปลี่ยนแปลง ให้ชีวิตเราดำเนินไปสู่ความสำเร็จ ความสุข ความก้าวหน้า ด้วยตัวของเราเอง ฉะนั้น จึงขอเมตตาจิตท่านผู้ชมทั้งหลาย ได้กรุณา กดแชร์ กดไลค์ บอกต่อส่งต่อ ธรรมะที่จะเล่าให้ฟังในค่ำคืนนี้ ซึ่งเชื่อเหลือเกินว่า เราทุกคน เคยอยู่ในเหตุการณ์เช่นนี้ หรือหลายๆคน ก็อยากให้เหตุการณ์เช่นนี้ มันผ่านเราไป หรือไม่อยากให้เกิดอีก หรือไม่อยากให้พบเจอเลย หรือไม่อยากได้ยินเลย มันเป็นธรรมะที่อยู่ใกล้ตัวเรามากท่านผู้ชมทั้งหลาย แต่อย่าลืมว่า เราเคยพบเคยเจอ แล้วเคยใช้ธรรมะข้อนี้ ในการดำเนินชีวิต ในการสร้างความเข้าใจ ในการสร้างแรงกระตุ้นเตือนใจเรา ให้ตั้งใจทำสิ่งที่ดีมากขึ้น อย่างน้อยสุด ก็เพื่อตัวเราเอง เพื่อความสุขของเรา และนอกจากนั้น ก็จะเป็นการอยู่ร่วมกับคนอื่น ได้อย่างสันติวิธี ธรรมะที่จะเล่าให้ฟังในวันนี้ สามารถนำไปปรับใช้ได้ กับทุกคน กับทุกสถานการณ์ท่านผู้ชมทั้งหลาย เพราะ อาตมาเชื่อว่าเป็นธรรมะที่หลายคนมองข้าม หรือหลายคน อาจจะ จำไว้จนแน่นอกแน่นใจ หรือบางที บางคนไม่ยอมเปลี่ยนทัศนคติเลย เรียกว่ามองด้านเดียว เพราะฉะนั้น พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่เก้า พระองค์ทรงตรัสว่า เหรียญมีสองด้านเสมอ คือมีด้านด้านที่เป็นหัวและเป็นก้อย นั่นหมายความว่าชีวิตคนเรามีสองด้าน ด้านดี ด้านไม่ดี ด้านดีที่คนอื่นเห็น ตามน้ำใสใจจริง หรือด้วยความรักด้วยความเอ็นดูเรา เขาก็ชื่นชมนิยมยกย่องให้ของกินของใช้ไปมาหาสู่ดูแล นะไลน์ไปหา หรือโทรศัพท์ไปบอก ส่งเฟซให้ ทักทายทางไลน์ เป็นมิตรเป็นตภาพ แต่มีอีกบางคนท่านผู้ชมทั้งหลาย มองเราในแง่ไม่ดี อาจจะด้วยสายตาท่าทาง บุคลิกภาพ กิริยาอาการอันใดก็ตาม ก็เรียกว่า เขาไม่ชอบเรา ถึงเราจะทำดีเขาก็จะตำหนิติฉินเรา นินทาเรา อันนี้เป็นสัจธรรมของโลกเมื่อคนไม่รักกันไม่ปรารถนาดีต่อกัน แม้จะทำดีแค่ไหนเขาก็มองไม่เห็นดี เพราะฉะนั้นเราอย่าท้อ ถึงท้อได้ ก็อย่า ยอมแพ้ มาเรียนรู้ธรรมะในค่ำคืนนี้ และโลกทัศน์ของเราจะกว้างมากขึ้น อยากรู้แล้วใช่ไหม จะเล่าเรื่องอะไรให้ฟัง วันนี้เสนอเรื่อง อภัยทาน อภัยทานเรามักจะเห็นเช่น ท่านผู้ชมทั้งหลาย ไปวัด ไปสระที่เป็นสาธารณะของหมู่บ้านของชุมชน เขาก็จะเขียนป้ายไว้ว่าเขตอภัยทาน ถ้าไปในบริเวณเขตวัด ก็จะเขียนว่าเขตอภัยทาน นั่นหมายความว่าเป็นเขตที่ให้อภัยไม่ถือโทษโกรธเกลียด ไม่กลั่นแกล้งกันไม่ทำร้ายกัน โดยเฉพาะที่สาธารณะ ไม่ไปล่วงละเมิด สัตว์น้ำสัตว์บกที่อยู่ในบริเวณเขตอภัยทาน หรือแม้กระทั่งต้นไม้ใบหญ้าทั้งหลาย ไม่เข้าไปแผ้วถาง ไม่เข้าไปตัดทำลาย เพราะคำว่าเขตอภัยทานเราจึงมักคุ้นเคยกัน คือให้อภัย สัตว์ต้นไม้ที่อยู่ในนั้นเกิดความปลอดภัย ไม่มีใครมาเบียดเบียนรังแก เป็นอันว่ารู้กัน ทั้งชุมชนสังคมเรา ทีนี้คำว่าอภัยทาน มาเกี่ยวข้องอะไรกับคนเราเราท่านผู้ชม ข้อนี้ มันเป็นเงื่อนไข มีหลายคน ที่ทำอะไรผิดพลาด ด้วยความตั้งใจก็ตาม ด้วยความโกรธก็ตาม ด้วยความน้อยเนื้อต่ำใจที่ทำผิดไป หรือด้วยความ โมโหความโกรธ ความน้อยใจความเสียใจ หรือด้วยความประมาทพลาดพลั้งอะไรก็ตาม ที่คนเราทำผิดพลาดไป มีลูกศิษย์ โทรมาถามอาตมาว่าพระอาจารย์ คนที่ไม่เคยทำผิดเลยมีไหม คนที่ไม่เคยพูดผิดมีไหม และคนที่ไม่เคยคิดผิดมีไหม อาตมาก็ตอบว่า ถ้าตราบใดที่ยังเป็นคนปุถุชนคนธรรมดาสามัญชน การคิดพูด ดำเนินชีวิตผิดพลาดทำกิจกรรม พลั้งเผลอไปบ้าง เป็นธรรมดา คนที่คิดไม่ผิดพูดไม่ผิด ก็มีกลุ่มเดียว ก็คือผู้ที่บรรลุเป็นพระอรหันต์แล้ว แต่ตราบใดเรายังไม่ถึงขั้นนั้น แน่นอน การคิดผิดพูดผิดทำผิด มันก็มีบ้าง ตามกำลังสติปัญญา ของคนนั้นๆ ที่จะพลั้งพลาดผิดเผลอไปมากน้อยเพียงไร ข้อนี้สำคัญท่านผู้ชมทั้งหลาย กำลังจะบอกว่า คนที่พูดไม่ผิด คือคนที่พูดไม่ได้ เป็นใบ้ แต่ก็ไม่ได้ความว่าคนเป็นใบ้จะทำผิดไม่ได้ทำผิดได้เหมือนกัน คนที่คิดไม่ผิดก็คือคนที่ไม่ต้องคิดอะไร ถามว่าถ้าคนเราไม่คิดอะไรมันจะมีคุณค่าไหมล่ะ มันจะมีประโยชน์ไหมล่ะ ถ้าทำงานร่วมไม่คิดเลยทำอะไรไม่ได้ไม่ทันได้คิด พูดอะไรก็ไม่ทันกลั่นกรองเลยก็ใช้ไม่ได้อยู่ดี เขาก็ทำผิดพลาดแล้วผิดพลาดอีก คุณภาพในการชีวิตก็ลดน้อยถอยลง ความเชื่อถือความเชื่อมั่น ไม่มีครับ หรือถ้าเรา ทำอะไรไม่ผิดเลย ถูกทุกอย่าง ถามว่าจริงหรือเปล่า ความถูกนี่มันมีสองอย่างท่านผู้ชมทั้งหลาย หลายครั้ง เราทำถูกใจเรา แต่มันไม่ถูกต้องกับกาลเทศะ ไม่ถูกกับงานไม่ถูกกับคน ไม่ถูกกับเวลาและสถานที่ และก็หลายครั้ง ที่เราทำถูกต้อง แต่มันอาจจะไม่ถูกใจเราทั้งทุกเรื่อง แต่ความถูกต้องยังไงยังไง ก็ให้ผลเป็นความสุขสงบร่มเย็นในระยะยาว เริ่มต้นอาจจะไม่ชอบใจแต่มันก็ยังถูกอยู่ท่านผู้ชมทั้งหลาย เพราะฉะนั้น การให้อภัยเนี่ย มันก็จะเกิดขึ้นทั้งเราและก็คู่กรณีคือคนอื่น เมื่อเราทำผิดพลาด พูด ไม่เพราะ พูดจาถากถาง พูดจาดูถูก พูดจาดูแคลน วิพากษ์วิจารณ์ในทางเสียหาย เมื่อเราพูดผิด เราก็อยากให้คนอื่นให้อภัยจริงไม่จริง อันนี้จริง ร้อยเปอร์เซ็นต์ ถือว่าเวลาเราคิดผิด เราก็อยากให้คนอื่น ให้อภัยเหมือนกัน เวลาคนเราทำผิดพลาดท่านผู้ชมทั้งหลาย บางทีมันกระชั้นชิดมาก หรือด้วยความโกรธอย่างรุนแรง ด้วยความประมาทพลาดพลั้ง ด้วยฤทธิ์ของสิ่งเสพติดบ้าง ด้วยฤทธิ์ของความคึกคะนองบ้าง ด้วยฤทธิ์ของความเครียดแค้นบ้าง คนเราก็จะคิดผิดพูดผิดทำผิด แต่ทุกอย่างก็มีเหตุผล เราต้องยอมรับเหตุผลให้ได้ ว่าสิ่งที่เขาทำลงไป ลองย้อนดูใจเขาใจเรา ถ้าเราตกอยู่ในสถานการณ์เช่นเดียวกับเขา เราก็จะพูดผิดเหมือนกับที่เขาพูดผิด หรือทำอะไรผิดพลาดเหมือนที่เขากำลังทำอยู่ เพราะเราต้องเห็นใจกับคนที่เขาทำอะไรผิดพลาด เหมือนกับเราที่อยากจะให้คนอื่นให้อภัยเรา เมื่อเราทำอะไรคิดผิดพูดผิดทำผิด เราก็อยากให้คนที่อยู่รอบข้างเราให้อภัยเรา ยกโทษให้ ไม่ถือโทษ ไม่ถือโกรธ หรือถ้าโกรธเกลียดก็อย่าไปโกรธเกลียดกันนาน โบราณว่าโกรธเกลียดกันเกินสองวัน ชีวิตจะสั้นและบั่นทอน เพราะฉะนั้นโกรธกันสามีภรรยาพี่น้อง เอามันสักคืนหนึ่งเอา อย่างเก่งสักคืน อย่าง ยืดหยุ่นได้ก็สักสองคืนสองวันอะ แล้วก็คืนดีกัน ให้อภัยกัน เพราะถ้าโกรธเกลียดเครียดแค้นกัน มันมีแต่ มีแต่สิ่งไม่ดีจะเข้ามา ความหวาดระแวง ความน้อยใจ ความอึดอัดขัดข้อง มองหน้ากันไม่ได้ กินข้าวร่วมกันไม่ได้ ถามว่ามีความสุขไหมครับ ไม่มี ลูกหลานก็ไม่มีความสุข เพื่อนร่วมงานก็ไม่มีความสุข งานที่เราทำอยู่ก็พลอยจะไม่เกิดประสิทธิภาพ ไม่เกิดความสำเร็จ กระทบกระเทือนไปทั้งหมดเลยที่เกี่ยวข้องกับเรา มันการปรับอารมณ์ยกโทษให้กัน เป็นเสน่ห์ของชีวิต และเป็นความสามารถในขั้นสูง และเป็นเมตตาจิตอันดี ที่สามารถจะยกโทษให้ได้ นึกถึงภาษิตบทหนึ่งท่านผู้ชมทั้งหลาย เขามีส่วนเลวบ้างช่างหัวเขา จงเลือกเอาส่วนที่ดีเขามีอยู่ เป็นประโยชน์โลกบ้างอย่างน่าดู ส่วนที่ชั่วอย่าไปรู้ของเขาเลย จะหาคนมีดีโดยส่วนเดียว อย่ามัวเที่ยวค้นหาสหายเอ๋ย เหมือนเที่ยวหาหนวดเต่าตายเปล่าเลย หัดให้เคยมองแต่ดีมีคุณจริง มันมองกันในแง่ดี แม้จะมีอะไรผิดพลาดบ้าง ก็ยกโทษให้เออไม่เป็นไร มันล่วงไปแล้วผ่านไปแล้ว วันหลังก็ให้มีสติมากกว่านี้นะ วันนี้ยกโทษให้ เห็นแก่ความเป็นคนมีน้ำใจ เห็นแก่มิตรภาพที่เคยช่วยเหลือฉัน หรือเคยสงเคราะห์ครอบครัวฉัน เห็นความเสียสละของคุณวันโน้น เมื่อปีโน้นเห็นน้ำใจได้ไมตรี คือหาจุดดีมาแลกเปลี่ยนกับความผิดพลาด กับความตั้งใจ แต่ว่ามันล้ำเส้นไป หรือมัน มากเกินไป กลายเป็นความโกรธบ้างกลายเป็นความอิจฉาบ้าง ก็ยับยั้งชั่งใจที่ตัวเรา เรียกว่ายกโทษให้ ไม่ถือโทษไม่โกรธไม่อาฆาตไม่พยาบาท จริงๆแล้วความโกรธนี่ท่านผู้ชมทั้งหลายมันเกิดขึ้นในขณะนั้นแล้วมันก็สำเร็จตอนนั้นเรียบร้อยแล้ว แต่มีบางช่วงบางตอนที่หลายคน เอาความโกรธนั้น เข้าย้อนเข้ามา นึกถึงทีไรหัวใจหดหู่ นึกถึงหน้าเขาทำให้โกรธทีไรเครียดแค้นชิงชัง หรือน้อยเนื้อต่ำใจว่าเขาไม่ให้เกียรติ ว่าเขารังเกียจ เขามองข้าม หรือเขาไม่ให้ความสำคัญ เราก็จะคิดทึกทักไปเองทุกเรื่องทุกราว เพราะฉะนั้นการให้อภัย เป็นเรื่องที่ดี โดยเฉพาะยกจิตเราให้สูงขึ้น เพราะคนที่ให้อภัยผู้อื่นได้ เป็นคนที่ใจดีใจงามมีเมตตา และที่สำคัญมีคุณภาพจิตที่ดีงาม ควรแก่การสรรเสริญควรแก่การยกย่อง แต่เขาอีกนั่นแหละท่านผู้ชมทั้งหลาย บางครั้งการให้อภัยมากเกินไป จะทำให้คนที่ถูกยกโทษให้ บ้านเราเขาเรียกว่าย่ามใจ หรือได้ใจ ทำผิดครั้งไร ก็ยกโทษให้ทุกครั้งเลย มันก็เป็นนิสัยของคนที่ไม่ดี ที่จะเอาไปเป็นข้ออ้าง มันจะไปเป็นข้อบายเบียง ที่จะทำผิดครั้งแล้วครั้งเล่า โบราณจึงว่า ผิดครั้งที่หนึ่งให้รู้ไว้เตือนใจ ผิดครั้งถองไซ ให้ตระหนึกตระหนักเป็นหนักหนา ผิดครั้งสาม เกินที่จะเจรจา เกินไปให้อภัยลำบาก เพราะฉะนั้นหนึ่งให้อภัยหนึ่งครั้งเนี่ย เป็นความเมตตาในขั้นสูง ถ้าครั้งที่สอง เป็นความฝืนใจที่จะให้อภัย แต่ก็ยังสามารถทำได้อยู่ บางคนอาจต้องใช้เวลาหลายวันกว่าจะยกโทษให้ได้ บางคนอาจจะเป็นอาทิตย์บางคนก็จะเป็นเดือนบางคนโทษทีนะเป็นปีนะ ประเภทที่สามคือยกโทษให้ยากมาก เพราะโกรธแล้ว ชิงชังแล้ว ตัดใจแล้วไม่เอาแล้ว บอกกี่ครั้งก็ไม่ฟังสั่งเท่าไรก็ไม่เชื่อ สุดท้ายเป็นไง ถ้าเชื่อกันก็ไม่เกิดปัญหาเช่นนี้หรอก ก็จะประชดประชันกันไป แต่คนที่ถูกยกโทษให้ ก็ต้องสำนึกดี เพราะเขารักเขาปรารถนาดีเขาจึงให้โอกาส เราเองผู้ทำผิดพลาดก็ต้องมองเห็นประโยชน์ เห็นน้ำใจเห็นไมตรี เห็นคุณธรรมที่ซ่อนอยู่ในใจของเขา ที่ยกโทษให้ ต้องสำเนียกสำรวมระวังว่าจะไม่ทำผิดพลาดอีกให้เขาต้องเสียใจให้เขาต้องผิดพลาดคาดหวัง เพราะฉะนั้นคำว่าให้อภัยทาน สามารถทำได้ แต่ต้องฝึกนะท่านผู้ชมทั้งหลาย จิตใจเราฝึกได้ เราก็ไม่อยากให้ใครโกรธเรานานคนอื่นก็เหมือนกัน ไม่อยากให้คนอื่นโกรธเรานาน คนอื่นเขาก็ไม่อยากให้เราไปโกรธเขานานเหมือนกัน เพราะเมื่อเราไม่อยากได้อะไรที่มันไม่ดีเราก็จะไปทำสิ่งนั้นไม่ดีให้เขา เมื่อเราอยากให้คนอื่นให้อภัยเราใช่ไหมใช่ เราก็ต้องหัดให้อภัยผู้อื่น นะให้เกียรติผู้อื่น แล้วเราจะรับการได้รับเกียรติจากคนที่อยู่รอบข้าง ถ้าเราเรียนรู้ที่จะให้อภัย ตนเองที่ทำผิดพลาด แต่ก็ต้องมั่นใจที่จะทำอย่างมีสติ อย่างมีปัญญารู้เท่ารู้ทัน ไม่พลั้งไม่เผลอ ในการดำเนินชีวิต ในการพบปะกัน ในทางการกิจกรรมน้อยใหญ่ทั้งหลายทั้งปวง จำเป็นต้องระมัดระวังให้รอบคอบ ใจเขาใจเรา เราก็ต้องถนอม เราชอบสิ่งใดเราก็ควรกระทำสิ่งนั้นให้ดีให้ชัดและให้มากขึ้น เราไม่ชอบสิ่งใดที่มันเป็นทุกข์โทษพิษภัย เราก็มาละที่เราเลิกที่ตัวเรา แล้วการให้อภัยก็จะเป็นไปด้วยดีและเป็นมิตรภาพที่ยืนยาว เพราะฉะนั้นท่านผู้ชมทั้งหลาย ท่านกำลังโกรธใครอยู่เกลียดใครอยู่อิจฉาใครอยู่ ก็ให้อภัยเขา ถ้าเรามัวแต่โกรธเกลียดกันอยู่แล้วความคิดที่ดีๆความร่วมมือที่ดีๆมิตรภาพที่ดีการพัฒนางานพัฒนากิจกรรมพัฒนาธุรกิจ หรือพัฒนาชีวิตมันจะก้าวไปในทิศทางที่ดีได้อย่างไร เพราะฉะนั้น ก็ควรมาให้อภัยกัน และตั้งต้นกันใหม่ แล้วสิ่งดีใหม่ก็จะเกิดขึ้น ความผิดพลาดเป็นบทเรียนเขียนไว้เป็นเครื่องเตือนใจ ว่าต่อไป ฉันจะมีสติให้มากขึ้น ในการพูด ในการคิด ในการทำ ในการดำเนินชีวิต และความผิดพลาดจะมีน้อย ความถูกต้องถูกใจ การได้รับเกียรติและได้รับโอกาสที่ดีๆ ทางด้านเงินงานความรักสุขภาพ ก็จะเบ่งบานและก็เจริญรุ่งเรือง ได้อย่างเต็มที่ ขอบคุณอนุโมทนาบุญทุกคนทุกท่าน ที่ให้เกียรติ รับชมรับฟังคลิปธรรมะเรื่องอภัยทาน ขอให้ธรรมะข้อนี้เบ่งบาน สมบูรณ์พูนสุข แล้วนำมาใช้ แล้วท่านจะรู้สึกปลอดภัย มีความสุข มีพลังที่ยิ่งใหญ่กลับคืนมาเพื่อพัฒนาชีวิต และ กิจการงานของท่าน และที่สำคัญฝากไว้กดไลค์กดแชร์ เป็นน้ำใจและไมตรี ช่วยกันเผยแผ่พระศาสนา เล่าสิ่งที่ดีมีมงคล เป็นบุญทั้งคนเล่า เป็นกุศลทั้งคนฟัง ขอความเจริญในธรรม จงมีแก่ท่านผู้ชม ทุกท่านทุกคน เจริญพร